โอเคต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเจ้าเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน วิธีเพิ่มเขาเรียกว่ายังไง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มเพลง ปักหมุดเพลงบนหน้า Facebook นะฮะ ก็ทำเหมือนในไฮไฟเลยสมัยนู้นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมว่าจะทำยังไงฮะอันดับแรกให้เข้าแอป Facebook ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้กดที่โปรไฟล์นะครับ เลื่อนลงมาครับ ก็จะเห็น ตรงนี้ครับตรงหน้าโพสต์นะครับผม ให้เลื่อนตรงนี้กดที่คำว่าเพลง นะครับจากนั้นก็ กด เพิ่มเพลงนะฮะ แล้วก็หาเพลงที่เราต้องการฮะ อย่างนี้เลยอย่างเช่นศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำการเพิ่มนะครับผมกดตรงนี้ฮะ ก็เป็นไอที่เสร็จนะครับผม กลับไปที่หน้านี้ครับแล้วก็กดที่ สักครู่นะ แล้วก็เพิ่มเพลงวิธีเพิ่มเพลงคือให้เรากดตรง3จุดนะครับแล้วก็ทำการปักหมุดไปยังโปรไฟล์นะครับ แค่นี้เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เปิดไม่นานเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ